เอามาเบิ่งรอบ มาเบิ่งรอบหลังสุดท้ายพี่น้อง เบิ่งรอบหลังสุดท้าย นี่ถือบ่ พี่บางนี่น้ำไหลบักแห้ง น้ำไหลบักแห้งเอามันที่ถือยังเบิ่ง เอาคือพี่บ่งหนูมาอยู่นี่น้ำ พี่น้องเอ้ยเขาเอามาแล้วมันขาด มาตรงตรง ใส่ไว้ เออใส่รอบไว้ มันกี่ถือยัง โอ้พี่น้อง บ่ได้มาหยามหมู่บ้านนี่ ปลาตายเบิ้ลเลย ปาด หมู่บ้านหนูไม่ได้มาหยาม ว่านี้บ่ถือบ่มาดอกท่านถือ ผู้ตายแล้วท่านพี่น้องเอ้ย เล่น เลยบ่ได้อันได้เลยมื้อนี้ตายเบิดทุกตัว ตายเบิดทุกตัว ที่เอาไปเฮ็ดหยังล่ะหึ โอ้ เมื่อวานนี้บ่ได้มาอยากวานนี้บ่ได้มาอยาก ฝากกันเลยตายกันเลย คือ <laughs> คืออยู่ ตายเบิดไปเข่งนี่ที่เป็นยังไง โอ้เสียดายเด้เสียดายเด้ โอ้เสียดายเสียดายเสียดาย โอ้ย สวัสดีครับพี่น้อง มันมาแล้วมื้อนี้ วันที่บ่เรียนมาถือกัน ถือที่ตัวน้อยๆนี่ล่ะนี่ล่ะ <laughs> ถือหนูน้อยหนูหนูน้อยมื้อนี้ก็มาหนูน้อยอีกไปเลี้ยงจักเดือนไง <laughs> กอม หมันอยู่หมันอยู่ หมันอยู่มื้อนี้วันอยู่หมันอยู่มันไก่บ้านเขาจังไดเพราะว่า รอฝุ่น รอฝุ่นเขาเจ้าย่างรอดูเครื่องหมาเขาเจ้าก็ลงมา มันก็เลยโบถือก็เลยบ่ได้ ก็เลยนี่ว่า นี่ล่ะ ถือหนูน้อย